เจ็บหัวไหมอ่ะ อื้อหือ มีคนงี่เง่าแล้วเหรอ แข็งเลยนะยุงเหรอ ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาจะเป็นไปได้บ่ บ่ได้โทรมาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ ฟ้าวเลิกกันแน่เถาะผู้สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้สาวอ้าย ฟ้าวเลิกกันแน่เถาะผู้สาวขาเลาะ อยากเป็นผู้สาวอ้าย โอเค โอเค โอเค